สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ สูตรใหม่ของเรานะคะ ลาวพัฒนาเลยนะคะ มีเวลาวันหยุดนะคะ ทบทวนสูตรเนาะ ถ้าไม่เจอสูตรไหนนะคะ เราจะอยู่ในชุดสรุปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ FC หาเด้อค่ะ ช่องแอดหลากหลายแนวทางพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบสูตรไหนจัดสูตรไหนจัดไปเลยค่ะ ถ้าชอบตัวไหนก็จัด ถ้าขัดตัวไหนก็ผ่านนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเราก็มีให้นะคะ แต่ว่าน่าจะอยู่ในชุดสรุปนะคะ ยังไม่ได้กระเตื้องทำเลยค่ะ ไม่มีวี่แววจะจับเลยนะคะ เดี๋ยวทำให้นะคะ ถ้าทำไม่ทันก็เจอกันในชุดสรุปนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะทุกคน ก็มาดูกันเลยนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ งวดประจำวันที่ 12 นะคะ แป๊บๆ 12 แล้วเนาะ เดี๋ยวก็รัฐบาลไทยออกนะคะ แป๊บๆ ก็ 12 แล้วนะคะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะเป็นแนวทางนะคะ แนวทางตำ ตัวนี้เป็นสูตรบนล่างเลยนะคะ เก้าหางค่ะ เก้าหางพาปัง เก้าหางพารวยนะคะ สูตรนี้นะคะ ไปกลับนะคะ สูตรเก้าหางพาปังนะคะ ชื่อตั้งชื่อเหมือนรัฐบาลไทยนะคะ เก้าหางพาปังนะคะ แอดก็ตั้งชื่อสูตรบ่ไหวเหรอคะ หลายสูตรเหลือเกินนะคะ ช่องแอดนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่าน ทำให้ดูเป็นแนวทางนะคะ เผื่อมันปังนะคะ เผื่อมันปังก็จะได้น้อยหางลงมา แต่ว่ามันเป็นบนล่างนะคะ สูตรนี้บนล่างชอบกันไหมน้อนะคะ สูตรบนล่างถ้าเจาะเก้าตัวแล้วมันปังก็โอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องรูดเนาะ บนล่างนะคะ ถ้าเจาะแล้วมันปังนะคะ ไปกลับนะคะ สูตร ชื่อสูตรเนาะ เก้าหาง สูตรเก้าหางนี่แหละพอแล้ว โอ้ย ตั้งยังเยอะแยะ เอานี่แหละค่ะ สูตรเก้าหางนี่แหละ ชื่อสูตรเก้าหางเนาะจ้ะเนาะ นี่นะคะ สูตรเก้าหางนะคะ เราก็ทำย้อนหลังให้ดูนะคะ ทำย้อนหลังให้ดู หนึ่ง สองงวดนะคะ สองงวดก็คืองวดวันที่ 7 แล้วก็งวดวันที่ 9 นะคะ แมงมาแล้วนะคะทุกคน แมงเม่า แมงเม่าน้อยมาแล้วบาดนี้ โอ้ย ตายแล้ว มาตอนอัดคลิปพอดีนะคะ ไม่ได้ปิดหน้าต่าง นี่นะคะ งวดนี้ก็เหมาไปนะคะ เราน่าจะมาเจอตั้งแต่วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์นะคะ น้อยตัวน้อยชุดไปกลับนะคะ บนล่างนะคะ ลองพินิจพิจารณากันดูสูตรนี้เด้อ ท่านที่บอกว่าไปสูตรอื่นไม่ไหวนะคะ แต่ก็อยากไปนะคะ สูตรนี้ก็เหมือนเรารูดเม็ดเดียวนะคะ รูดเม็ดเดียว แต่ว่า รูดเม็ดเดียวก็ 10 ตัวนะคะ น้อยกว่ารูดเม็ดเดียวอีกเด้เฮ้ย บนล่างนะคะ เหมือนกันนะคะ บนล่างไปกลับนะคะ ก็เหมือนสายรูดนะคะ รูดเม็ดเดียวนะคะ ถ้ามันเข้ามันก็ปังละค่ะ ถ้ามันไม่เข้าก็พังนะคะ ลองดูก่อนนะคะ งวดแรกเปิดตัวนะคะ ก็คือวันจันทร์นี้นะคะ วันจันทร์ที่ 12 นะคะ พฤษภาคม 2568 นะคะ มาดูกันนะคะ แอดจะเจาะเข้าไหมนะคะ ถ้าสูตรนี้เข้านะคะ FC ก็ได้เฮกันละค่ะ แต่เราก็สูตรอื่นเราก็ทำให้ดูนะคะ สาย 3 ตัวนะคะ สาย 3 ตัวก็รอลุ้นกันนะคะ ว่า 3 ตัวจะมีตัวไหนปักหลักตัวไหนนะคะ ถ่าแอดขยันก่อน แอดไปคิดสูตรอื่นอยู่นะคะ <laughs> ไปคิดสูตรอื่นอยู่นะคะ โอ้ย อย่าด่าหัวหนูเด้อ เอาดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ค่อยผ่านเนาะ ช่องของแอดนะคะ จะมีของอาจารย์ปัญญา มีของหลานนะคะ ของหลานก็เดี๋ยวลงให้ดูนะคะ ลงให้ดู ช่วงนี้เจ้าแม่ก็ดรอปนะคะ ช่วงเจ้าแม่ดรอปไปแล้วหนึ่งงวดนะคะ ดรอปไปแล้ว ตายไปแล้ว ไม่มาเลยนะคะ 36 นะคะ 36 ดับแนวเลยค่ะ ฮานอยก็ไม่ปังเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เจ้าแม่มือลงนะคะ เจ้าแม่มือลง เอาดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าชอบก็จัดค่ะ มาดูนะคะ นี่เนาะ วันจันทร์นะคะ นี่ อันนี้ก็เข้าไปที่ อันนี้เหมานะคะ เหมาเลย 827 นะคะ 27 แล้วก็ 08 นะคะ เหมานะคะ บนล่าง โอ้ย คือมาบ่ทันเด้เนาะ ว่าซั่น โอ้ย พอมาโชว์แล้วมันจะเป็นยังไงคะทุกคน ทำไมมันเหมากันเหลือเกินนะ นี่ก็มา 85 นะคะ คือเข้าดีแท้ ทำย้อนหลังนะคะ ทำย้อนหลังนี่ปัง ปัง ปังทุกคน ทุกสูตรเลยนะคะ อย่าสิว่าเถาะ พอมาโชว์นะคะ เปิดโต โอ้ เป็นลายต่างเลยนะคะ เอา มาเบิ่ง มาเบิ่ง แอดสิเขียนให้เบิ่งวันจันทร์นะคะ อ่ะ ดูเป็นทิศเป็นทาง เป็นแนวเป็นทางกันไปนะคะ ถ้ามักก็จั่งไปเด้อ บ่มักก็อย่าไปเด้อจ้ะ เอาที่เราชอบนะคะ ไปเทียบกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆ ดู โอ้ย เอาไปเทียบกับสูตรอื่นของแอดดูก็ได้นะคะ เพราะว่า กระจกวิเศษบอกข้าเถิด <laughs> ใครเลขเยอะสุดในปัตตภีอะเนี่ย นี่แหละค่ะ เอา แอดกล้าทำสิ่งที่แตกต่างเด้ เอฟซีเพิ่นเมื่อยสิด่าล่ะค่ะ เพิ่นด่า แอดก็บ่สะทกสะท้าน เพิ่นก็เลยเมื่อยด่าค่ะ โอ้ แล้วแต่สิเฮ็ดเนาะ 200 หางยังเฮ็ดออกมาว่าซั่น เพิ่นก็เมื่อยด่าล่ะค่ะ เอฟซีเนาะ เพิ่นก็เลย โอ้ เออ เฮ็ดโลด สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดว่าซั่น เพิ่นว่า <laughs> เอา เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ คนมันมักเฮ็ดสูตรหวยเด้เฮ้ย มันคือหวยไทยแท้บัดนี้ ฮะ มันสิแม่นอยู่บ่ค่ะ มันเป็นตาคืออยู่บ่ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ย บ่แม่นมันสิออกตัวเก่าบ่วันจันทร์นี่ ตัวใหญ่ๆ เลย นี่ให้แม่ๆ ดูนะคะ ตัวใหญ่ๆ นะคะ ถ้าสูตรนี้มาแล้วสูตรนี้ปังเราเอาเลยนะคะ ถ้าสูตรนี้มานี่เป็นสูตรที่มาแรงเลยนะคะ นี่นะคะ เก้าหางพาปังพารวยนะคะ บนล่างนะคะ บนล่าง รอลิงรอเรือนะคะ บนล่างค่ะ บนล่าง 95 97 98 นะคะ เหมือนกันกับรัฐบาลไทยเลยทุกคน หวยเป็นคืออยู่บ่ เหมือนกันเด๊ะเลยนะคะ 96 97 98 06 07 08 16 17 18 ค่ะ รอผลเลยนะคะ ทุกคน รอผลเลย มันสิออกตัวใดบาดนี้ เปิดโตค่ะ เขียนก่อน เปิดโตงวดแรกค่ะ เปิดโตค่ะ เปิดโตค่ะ วันจันทร์นี่คืองวดแรกนะคะ เปิดตัวนะคะ เราจะเปิดตัวกันแล้วนะคะ ทั้งรัฐบาลไทย ทั้งลาวพัฒนาเลยนะคะ สิหมู่หรือจา เดี๋ยวก็ฮู้ค่ะ จะหมู่หรือจะจานะคะ ทุกคน บักเขือหรือบักตองแลง เอานี่นะคะทุกคน ตามนี้เด้อค่ะ ตามนี้นะคะ งวดก่อนนี่มันก็ให้ 85 86 87 เนาะ 95 96 97 ให้ไม่ค่อยต่างกันเยอะนะคะ ให้ไม่ค่อยต่างกันเยอะนะคะ ต้องรอดูสูตรอื่นมาประกบด้วยนะคะ 18 นี่มันก็ออกไปแล้วเด้ 18 07 07 ว่ะ 07 มันออกไปยัง 06 นี่รัฐบาลไทยเลยเด้อค่ะ 06 นี่รัฐบาลไทยมันยังไม่ออกเด้อค่ะ มันออก 09 หรือเปล่านะคะ มันมา 09 นะคะ 06 09 เนาะ แล้วมันก็นี่ค่ะ มันยังไม่ออกเด้ เอารอดูแล้วค่ะ มันจะออกตัวไหนนะคะ ทุกคน มันจะใช่ในนี้หรือเปล่านะคะ หรือดูทรงไปก่อนนะคะ 96 97 98 06 07 08 นะคะ 16 17 18 เป็นตาเบิ้ลบ่เนาะวันจันทร์นะคะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่เบิ้ลเลยเนาะ ว้าย เป็นตาย้าน วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ ใครไหวไปต่อนะคะ ใครไหวไปต่อนะ อันนี้เลยนะคะ 96 97 98 06 07 08 16 17 18 นะคะ บนล่างเลยนะคะ ทุกคน สูตรนี้นะคะ บนล่างเลยเด้อจ้ะ โอ้ เลขดงเลขดับอย่าเพิ่งมาพูดกันนะคะ ทุกคน <laughs> เอาพักไว้ก่อนนะคะ เลขดับแอดก็ทำให้ดูก่อนนะคะ แต่อย่าถามแอดเด้อ แอดบ่ฮู้ละค่ะ แอดบ่สนใจ แอดไม่รับรู้เลยค่ะ <laughs> ว่าดับตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่จะทำให้ดูอยู่นะคะ อันนี้ก็คือ 9 ตัว 9 ชุด รอดูนะคะ จะมาตัวไหนอะไรยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ไม่ว่าจะของอาจารย์ปัญญาก็ดี ของหลานก็ดี แล้วก็ของแอดก็ดีนะคะ ขอให้ปังๆ ทุกสูตร ของแอดนี่ปังอยู่แล้ว บ่สูตรใดก็สูตรหนึ่งแล้ว ของเจ้านี่เข้าแท้ว่าซั่นแอด เออ แม่นความของเจ้าละ หลายพะโล้ค่ะ โอ้ย สากกะเบือยันเรือรบค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ